บายดีพ um ี่น้องป่องไปสุขทุกคนเนาะมืัอนี้มาพบกับใบเอ็มจิน้ำจอยพี่น้องกินเข่าอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องเอลยมืัอนี้กินเข่าเพลรน้ำกันกะบนี่ตำมะคุงพี่น้องตำมะคุงกับตำมะคุงกะบซีมีมักกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนมักกอกนี่นะพี่น้องมักกอกอันนี้ไดยมักกอกนี่นะเขาเอิอดมักกอกยังใบเอ็มขอใจกันเนาะตำมะคุงเนาะมีมักกอกมีมะนาวพริกกระเทียมเ้างนี่้เนาะพี่น้องเนาะแล้วกับผักกระสอบเกษตรพี่น้องเนาะและที่สำคัญพี่น้อง ลาบป้าพี่น้องลาบป้าลาบเนี้ยเด้อพี่น้องเด้อกินเจ็บแสบหมดพี่น้องเอ้ยมืัอนี้ฮันอยู่ให้อยู่หน้าคือเกาพี่น้องเอ้ยอันนี้ครับเมนเขาเนี้ยเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาเนี้ยเขาหนึ่งก้อนห่อนี่พี่น้องนี่ยเขาเนี้ยวเขาหนึ่งก้อนห่อนะเขาสิกินเนาะพี่น้องเนาะแบบเจ็บแสบหมดพี่น้องเขาเนี้ยเนาะพี่น้องเนาะอาลับแหลกเนาะสิกินลาบป้าเนาะพี่น้องเนาะลาบป้านี่ครับลาบเนี้ยนี่พี่น้องสิเคยกินอยู่หรอเนาะนี่ลาบเนี้ยพี่น้องลาบตุยเียเฉยเนี่ย แซ่บ่นาะไม่มากินกับน้องแน่นอนน่องไม่ยิ่งน่องมันจะยิ่งกินข้อละลายน้มากิ้นข้อมากินกันมามานั่งหั้องสัตน่ะนั่งตรงจอกินเขาอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยไปเนี่ย

có bốn bọn giờ mười bốn rồi, mười bốn này mười bốn giờ không? bốn giờ mười bốn giờ mày, bốn giờ mười bốn giờ mười bốn mưa mười bốn chậm, mười bốn giờ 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 mười ต่มันได้ยินเสียงลมพัดล่มยังกับขอตัวข้อไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะวะ่าช่วงนี้อากาศหนาวนะพี่น้องรถมันหนาวนลาบป่าพี่น้องลาบป่ามันจะแทบเลยมันจะกาลกายกับอยู่ให้อยู่หน้าเอาพี่น,ออน้องเลยเจะกลับเสียงรถเสียงยังกันเสียงยิ่งเลยนะพี่นอ้องเพราะว่ามันไก่แก้มท่างนะ cha, P'ng, chúng ta tham gia khắc cái gì P'ng? tăm, mặc hơm bỏ, nhục bỏ xe, còng là tia, cha, chẹp เขาเด้อจะมักแนมายนะคนไร่เอิญไปไปใส่มาใส่กระชือเอิญน,น้องพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮาในนี่แหละบ้านเฮาบ้านเฮาแบบว่าไปไกลไปไกลามากอเอิญกินธนาพี่น้องแต่ส่วนายเอิญเขาก็บพวกไอยกินเรกพี่น้องเลยสีแบงไปจังได้แหละน้ำใจน้องพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละเ้าเอิญแบบน้ำใจยังหา เขาก็อ,อ,าอยากติดมือแน่เลยพี่น้องครงับข้าวเขามามีโต๊ะว,ว่างกับแมนเอากาะเลยพี่น้องเลยเมาะว่าบรรยากาศได้พี่น้องเลยแซ่บๆเลยครับอ,อืม ตาป้าท่องบรรยากาศแบบอยู่ใหาเวลา่ล้วมีลมพัดเย็นดีดดูตรงไหนกะถ้าทำมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนะกดติดตามช่องยูทูบบอยเอ็มตีนมจอยนะเพื่อให้มีกำลังใจบอยเอ็มสู่ต่อไปนะพี่น้องอ่ะอืม แกล้านน่ะพี่น้องเนาะเปิ้ลนี่อะไรเป็นคนตำหมกุงพี่น้องจับแซ่บพี่น้องไดเริกร่กินข้าวเริ่มไปเริ่มว้าวงก็กินรถไก่ทางก็เอิรนพี่น้องเลย ถือมานัากโคตรต้องปวดนะดยแหละปลาบป,ป้าในเมนของโปวดบอเอ็มนะพี่น้องเนาะที่แบบว่าบอเอ็มมาร์ติซูสนะพี่น้องเนาะลาบเนี้ยวแบบทั้งอีสานเขากินกันครับทัพอพอ้งสปปลาเมาก,กินเป็นลาบป,ปูล,ลาบป,ป้า,อย,าอย่างนี้นะทุกคนเนาะใครย,ย่ามแบบว่าขื่นเคื่องไม้ยังกับเมนว่า ลาป้าเนาะแบบว่าลาป้าเนี่ยก็แบบเขาเอิยนว่า,า,ม,ามีโศกมีลาบยังประมาณนี้นะพีนะะ่น้งองแล้วก็ยังอีกแหละว่าจักเกิน gần đẹp như mai như nao nè, gìn gìn tin bỏ, hết rồi, ai vô phao, vào bay ngồi seno, วยเสีหยหายไล่หลานว่ะนี่พี่น้องนี่ไงในามากอบพี่น้องบรรยากาศส,สดเลยพี่น้องผมก็จะเป็นโฮมมะขามน้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าส้วงนี้กรบบอยเอ็มไปใส่บุหรี่น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าโควิดไลยช่วงนี้แถวบ้านบอยเอ็มนี่ก็โควิดโอ้ยสนัน่นแหละแห้งไก่เข้ามากไก่เข้ามาอีกพี่น้องเง้ยโวยจักลายละ่ะไปใส่กับบุหร uh ี่นอกจากยูไหยูหน้าพี่น้องเง้ยช่วงโควิดเนี่ย เบ็ดพี่น้องเลยบอยมัทมาสุดยัเป็ลาป้าพี่นุ่เฮ้ยว่าเขาเพี่นเขากับเบื้บอติปเกือบเบื้อติเดียวกัน คือตุงมือนี่ลูกร้านกับเราพอไปเห็นน้องพี่น้องเน้เพราะว่าโควิดทุกอย่างขาจะปิดเนาะอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบไอเอ็มดับจอยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบหกบาคลิปต่อไปหรือว่ายังกะเมียนมาได้เนาะตีส้มก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ปั็จปั๊บปุ้งทางหนานะน้อพี่น้องเนาะ บอกเอ็มกะมือกล่องไม้ภาษาญี่ปุ่นแล้วกับสองยูทูบมือไม้ภาษาญี่ปุ่นแลกับนี่ยังกะบอกกันไดนต้อะพี่น้องเนาะเม็นมาบอกกันไดนต้อะพี่น้องเนาะเพื่อแบบว่าใจบอกเอ็มแบบว่าปั๊ปปุ้งยังอ่ะนะพิดป่ดตัวได้กับฟอร์ตก็ไปเด้่อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนีกับโคชิมุบียังไล่พี่น้องเลยกับไอโคสิซัมนีพี่น้องเลยกับซัมนีนะพี่น้องเลย ไปล่าก็เลยกำปั่นเขาตัวนี้พี่น้องไปบ๊ายบายพี่น้องเจอกันไปกิปหน้านพี่น้องบ๊ายบายสบายดีพี่น้อง